อ๋อค่ะไม่ใช่้นนี้ก็เขาต้องวัดั้งเซ็งเนี่ยคัะเนาะไม่ได้ก็ทบยาค่าทั้งวันหน <till S 1> <tamam. S 2> ึ่งเนี่ยค่ะเนาะวันมันได้แน่ค่าเดียมากับสิบอันนี้ก็เขาแวบหาเงินอีเทเรียมเนี่ยค่ะเนาะเงินนั่นคัะเนาะเงินเป็นเงินมันหนังเป๊กกว่างวันเจเนค่ะเนาะเป๊กกวงวันไล่ไกวงวันเจเนค่ะเนาะมันเป็นเข้าค่าเดียหาแคบเงินอีเทเรียมเนี่ยเขาก็เข้าค่ากันแลกเป็นเงินไทยเงินมารกกไล่ในคัะเนาะในคัะเนาะในคัะเราเดี๋ยวเป็นเส้นในคัะเนาะในกองเหมื่อเร็วเขาก็เนหนะค็บ 1 1ึันนึนบาทคะนับนก่จะเป็นมือว่าค่ะเนาะคดีนี้ไว้ตั้งในค่ะเนาะนคะเนก่อ็จะเป็นเม็ดเม็ดเงินอันเทาคารายไว้ในค่ะอีเียริวม์คณะเม็ดเงินอีเ e ียริวมาคาไรไว้ในคณะมีตั้งใจในค่ะส่วนจุดส่วนส่วนเกาสในคณะอันเท่าไรไว้คันขุดไรไว้ในค่ะไาะว่าในคาวเดี๋ยวมานีนแับนี้ก็เขาไล่ขุดฟรีในค่ะแล้วก็เดี๋ยวมันแนแวบมันในค่ะแวบในค่ะเนคาะ เพราะไอ้ก็เขาใครมักขดเขามักขดเนี okay, okay. okay. right. ่ยก็เขาจะเอาลิงมันวางไว้บันทิดได้แนี่ในขานเนาะนะครับอันตั้งชุดขานเนาะาดาวคาเดียมักขดเท้าคาก็เดียมากเข่าอันตั้งในขานเดียมันเนี่ยบันไอ้ก็เขาไล่เขามาไล่สมบักเขามั่นีใครับเนาะในรับเนาะอันนี้ก็อยากพอน้องี่้ก็แถวที่ในรับเนาะเพราะไอ้ก็เขาเด็กลิงที่ใต้ในเขามาตั้งเหนึ่นี่้ก็ใส่ภาษาคขาเป็นภาษาอย่างใครใครเป็นภาษาไทยภาษาภาษาอังกฤษในรับเนาะในรับแล้วก็จะเป็น ถงเงินถงเงินอีเทเรียมเข้าอามาใส่ยาก็เตียกดีสตัดสตัดนคณะค่ะเล้วก็เข้าขารกาถงเงินหรือมาาขนาไหลใค่ะในคะเตยออกในกลางในออกค่ะเล้วก็เอ้าก็ขาใจถงเงินอะไรี่คณะเมเดียวเขาใจว้ใจว้ไกวเป๊ะี่ค่ะะไงเป๊ะใ่ค่ะในค่ะเขาใจว่ายนในค่ะในคะเขากลับในถงเงินกไเป๊ะี่ค่ะก่าวมาถงเงิน ถุงเงินอิตาเลี่ยนเพความมาใส่นะคะเนาะไกล้ปลายกำค่ะเนาะนี่ค่ะเนาะเห็นอ่ะเนี่ค่ะเนาะนี่ค่ะอันไหนนี่ค่ะนะเด็กเอาค่ะ หนูให้ก็เขาเทคเขามาายานี่ก็ในคะแต่มีแถวดีในคะเหมือนในขันเขื่อนในคันเนาะในคาะเทคเข่าดีในคาะอีเทเรียมในคาะเตรียมแม่ในนาะเทคเข่าครับเนี่ยก็เทคเข่าดีในคาะเพราะก็เขาก่าวุงเงินมากในคาะอีเเรียมเด็กในคาะเทคเข่าคับในคาะเทคเข่าดีไมโครในคาะ ก็ก anyway ็เปี่ยวลิงในคณะถงเงินแล้วก็เขากว่ากับว่างไหตีในคณะเขาไหตีในคณะในคณะเขาก็เมาวเวงคัะเว่าเงี้ยก็เตี้เขากว่าเขาที่เขเล็กเล็กภาษาคณะภาษาอังกฤษแต่ภาษาคณะก็เขาก็ใครไรภาษาอลไรเนี่ยก็ไรคณะเขาเรีนไ่เป็นภาษาอังกฤษคณะอีกท้ยมันก็ติดตัวอย่างอีกหนึ่งในคัะเดี้เขากับสตาร์ทนาะในคาะพอเขามาก็นามันก็จะเปนเส้นในคาะในคาะ น้ำมันก็ดนครับป้ไอ้กขอคำมาก็มันก็มีส่วนๆนี่ขนาดเนาะมันก็จะมีส่วนๆนี่ขนาเนาะัก็บอไอ้กอขอดจ้าำมาในขป้ไอ้กอนขอกคมาขุดเด้ขุดนะครับเจีีนะครับ่อนนข่เนาันเนาะีเป็นดีในนะเะข่ดีนขับเนาะเดข่าดีในขเนาะเขุดดีในเนาะสมัครคำมาก็ขุดก้าดเรวก็ไนเนาะเนาะล้วก็มันก็มี ก็นา่ดคนังใจในณะค่ะ็นังกนดเคือนังใจในคณะีมีตีิเคนังใจในคณะนะครมันมันีมีเสียงค่ะมิเสียงเยก็ขอเด็กในคณะคะเด็กเครื่อนเท่ากับเดท็กนกายก็ออกเด็กข้างขางก็ออกก่อคะก็ใกล้ํามัดด้วยกันหมันก็สามิปนดปอกก็ไรค่ะหน่เปิกเสียงค่ะปิกเสียงเขนเด็กในคณะเาิคื่งเจในคณะนคะเพราะควาใครปิดนั่ไว้ในก็เอ็นต่างอันในก็ คำวาตัวนี่ก็ไรครัเนาะในครัเนาะม่ว่าเดี๋ยวอะ้ปิดที่หน่สี่สีครับเนาะป้งขึงหนาแล้วในกลม่รอกครัเนาะเข้านหบอกสิบาน้าวน์เม็ดนก็ไรยครัเนาะเขาก็เอ็นดังอันเขาคำวาตัวเป็นดึงกล้ามที่ไนก็ไรครัเนาะพากอย่างพวกเขาคาใครเกี้ยวาหนึ่งว่าเขาคาปิ้งป้าแสนเขาคาไรไรนั้นเขาคาตีออกเย่าวน้ก็เด็กซิมลในครเนาะอย่าไปลืมซิมครับเนาะเด็กซิมในครับเนาะเด็กซิมในครับเนาะเขาคา ไอซี่มนึ่ง 1, ่ข <Yeah, S 1> <for us. S 2> ้าวกับไรพันะคราบไรพัน้อซมนั่เดะจะได้ป้ายตาปักปักแปดสิบสกัดขันเนาะปักแปดสิบกัดในขนาะพอเตรียมปักแปสิบตองไปเออกขนาะไปไปเตรียมปักแปดสิบอย่าไปเจาะออกในขนเนาะอันนี้ข้าวเตรียมมันเหนี่ยวก้อยในข้าวเตรียมไปให้มันเต็มยาวในขันเนาะกูข้ายามันถึงในขันเนาะจะซิมนึ่ในขันเนาะเพราะว่าก็เขาดีในไ้วก็เขาลายตายเหมือนลายแสนก็มอยาวตีลื้อตีลื้อยาวในก็เจาะซิมในในอย่าไปล ติ๊ซิมเนี่ยคัเนาะซิมราดของใครเตีออกในคัเนาะแล้วก็ในก็ปิกเสียงมันนนคันเนาะครับเมื่อเดี๋ยวข้าวก็เลยไปไปในัเนาะไปเขึ้นมาจีแปดปากขาเนาะใคัข้าวก็ติซิมใหม่นคันเนาะนคัเะในเตรียมซิมคันเนาะดังนั้นกานัใัเนาะมข้าวก็เลยขดได้สี่สิบสี่บาทคันเนาะเมื่อว่าก็ขุดได้อยู่สามอยปลายในคันเนาะในคัเจะเป็นรายวันตั้งบดัเนาะได้เหลือในรายการหือในคัขดมารกาหือเย้าเนค ตกเงินไทยกะหาเงินในันกอนท่มันเหมือนขาเนี้ไว้จังนคะเพราะขามัถอนเขาก็เจ็กดีและเาเขาสเร็จเต็กดีเลยคับเต๊กดีสามขีดนคาะถอนคณะเพราะขา่ถอนคณะเ๊กดีสามขีตั้งเดือนนคะเจ๊กสามขีด้เขาครับเนาะเต็กดีเป็นอักกนคะอักกนคนะในคะอักกคะเขาครับค ในขนาดถอนข้ามแตมอยู่อยู่ที่นขนาดส่วนจุดหาอีเทเรียมขนาดนขนาดนขนาดแล้วก็คายม้าขายมันปมันเต็มแล้วก็แล้วขนาดมันเราค้าไปเต็มในขนาด้าทีกมีอยู่ส่วนจุดส่วนส่วนเก้าให้ขนาดเป็นขาคาไร่นขนาดแล้วก็นขนาดนขนาดก็จะเป็นไม้งเงินเลวขนาดอีเทเรียมบัวเล็กใขนาดก็พวกขาาถอนก็ติ๊กได้ในขนาดกแฟในขนาดแล้วมันก็เดียวว่า มันไปเตรียมเลยครัน้องนะครับน่ครัน่ส่วนจุดห้าครัน้อมันติดถอนมะกึงครัน้องหนึ่งกึงอิตเียมครันาะมันเตรีย ondern. มมแล้ข้าวข้าวองขนมาถอนนี้นะครัน้องีนได้าคาใครปิ่นปิ่นเป็นตอหลาก็ไ่ในคร oui? like? well to ับนาะใครเปิ่นเป็นรก็ไ่ใครับนาะนครับนาะขาอมดดสายมันก่อจะเป็นข้าม หนึ่งปาดถึง3ปาดในคันเนาะีนคันเนาะแต้มไ่ในคันเนาะมีกระนายในันเนาะพรมันเตียมเตก็มาตวยามาตวยในคันเนาะในคันเนาะเตมน้ในคันมันเตีมส่วนจุดห้าในก็ทอนได้คันเนาะตอนหัมือนในก็มีกระนายใันเนาะพราะว้ก็ความปังไซ์ในก็สับทับคำว่าไรในคันเนาะสับทับคำาไรตีแต่ก่อนแป้นได้ในคันเนาะ พอก็เข้าไปมีนี่เขาไปมีถุงเงินมั่นกระเป๋ามั่นนี่ก็ถุงเงินเก็บไปก่อนช่วยด้วยมาเส้นในนี่ก็เ้าเด็ดซ้อนบั้นนี่ค่ะเนาะค่ะจับทับขาม่าติดได้แน่นนี่ค่ะเนาะครับข้ามไปส่นข้ายิ่งจมขับใส่เดียวก็ข้ามาาข้ามาเป่นแห้งนี่ค่ะเนาะพยาย่าไปลืมเต็กปั่นเต็กขิดตามปั่นนี่ค่ะเนาะอห่างไรแตจะเปลเป็นแห้งใส่นั่นนี่ค่ะยิ่งจมขับใส่ใหญ่ใหญ่น้ำนี่ค่ะ